สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเช้านะครับ หุ้นไทยเช้าของวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ หุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะ จะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวันนะครับ รอบเช้าก็ 10:05 น.ราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ มาชมเลขกันเลยดีกว่าเนาะ6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะ6 กับ 7 8 9 0 1 2นะครับจดไปก่อนนะครับ78 79 70 71 72 68 69 60 61 62นะครับตามนี้นะครับ 10:05 น.ราวๆนี้นะ จดไปนะครับ ทันเนาะจดทันนะครับ6 กับ 7นะครับ รอบต่อไปก็เป็นหุ้นไทยเที่ยงนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามันเดินไม่ดีประเดิมไม่ดีก็จะไม่ทำนะครับถ้ามันเข้าก็โอเค คือไม่อยากจะให้ทุนหมดนะครับอยากให้ทุกท่านได้เงินนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับดูเหตุการณ์ก่อนนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮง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 นะครับ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ